เหลือหมดแล้ว
เร็ว หมาใครตัวน้อยๆที่โน่นบ้านหมาบ้านน้องเมฆเหรอ
อันไหนที่มันสูงก็ต้องตัด
นู่นไงตรงบ้านแม่ดาเนี่ยตัวน้อยๆวิ่งอยู่นะ
ตัดลงให้มันเล็กนะคะ
ตัวน้อยๆนะ น้องมันไม่มีตรงไหนแล้วอะเนาะ
ทำเป็นหมดนะคะเอฟ
อ่ะสองสาวก็ทำบายสีอีกแล้วนะคะ
ซีเราก็
วันนี้ขายดิบขายดีเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ขายดีขายดีนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำกันต่อนะคะ
เร่งทำเลย
เอฟ ซี
เร่งมือเร่งมือทุกวันนะคะ
เปาญาติแล้ว
เร่งทุกวันเลยนะคะ
อืมเป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตร อ่า เปาเปา
เรียกหมามาถ่ายดีกว่ามานี่เร็ว มาถ่ายดีกว่ามานี่มาเร็ว
เรียกว่า
เปาเปากลัวโอ้แอบเลยวันนี้ ญาติ อืม
ให้มันเข้ากันจะได้สวย
สีมันเหมือนมันเหมือนไอ้นิกกี้ น้องก็เลยกลัว เอาดูดีๆดูดีๆ
โอ้ย ถ่ายอยู่ดีๆเป็นดีดออก
เออเป็นมิตรเป็นมิตร
ป๊าด
มันเด้งออกเหรอคะย่า
เออ
เปาเปา
ก็แสดงว่า
เอาใหม่ด้วย
มันเต็ม
ไม่อยากแห้งดูสิ
ไม่ใช่
นี่นะคะได้แล้ว เอฟ ซี เสร็จแล
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยูนิกกกตูมนะคะนี่ค่ะ
้วนะคะเริ่มสวยแล้วเนาะ
แม่ออฟก็ทำเสร็จแล้วนะคะชิ้นที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะจะจัดให้นะคะ
เอามาชิ้นที่สองยานิง
น้องเพิ่นหอบแล้ว
เสร็จแล้วนะคะหนึ่งอันนะคะ
อืมเอาลงเลย เดี๋ยวก็เอามาใหม่
แล้วตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเอาสีขอ เดี๋ยวให้ไปก่อนนะคะ อ้าวแม่ถินจะช่วยไปเอาพานให้หน่อย
อืม
พานเอามาสองอันเลย
นั่นแหละ
แช่น้ำหอมไว้โอ้โหหอมเนาะ
หอมมาก
เอา
ใช่หอมมากเลย
แล้วค่อยทำค่ะ
เปาเปา มาเล่นกับถุงเงินถุงทองแล้ว
เอาก็เก็บแล้ว
โมยานนะบอก
เอาทำเลย อืม
ก็ทำรอ
อืม จ้ะโอ้
โอ้ยเฮาเถอะเนาะ แม่เพิ่นไปที่เดือนละแม่เพิ่นเนี่ย
แม่จะไปแต่งตัว
ฮะ
ไปแต่งตัวรำ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เปล่า เพิ่นไปน้ำกันเลยเด้
อ๋อเหรอ
เอามาพี่ มันขั้นเดือนเอานะ
กลัวเนี่ยกลัวไอ้ถุง
ทำสวยแล้ว เอฟ ซี แล้วก็เร็วนะคะ
สุขภาพดีมากขน
เพราะว่าช่วยกันทำ
ขนสวย <laughs> ทั้งวันยังได้นะครับ
อยู่ในถังก็เยอะนะคะที่เราเอาแช่ไว้
ทั้งวันยังได้เลย ทั้งวันยังได้เลย
ใช่
ไหมหนึ่งสอง
ทำเสร็จแล้วก็แช่ถังน้ำแข็งไว้นะคะ เต็มถังน้ำแข็งเลย
ปั๊บ
พรุ่งนี้เราจะเตรียมพรุ่งนี้ก็คงเป็นวันเสาร์ วันศุกร์พรุ่งนี้แล้วก็มีเสาร์อาทิตย์
พรุ่งนี้ก็ทำให้เยอะๆ
หมดพรุ่งนี้ต้อง
เป่ากลัว
เดี๋ยวก็สั่งมา
ทำได้เยอะ
ไม่เอาไม่เอา
อีกนะคะใบตอง
ๆใช่
เรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ
ความน่ารัก
สวยมากเลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะสวยมากเลยนะคะ
อันนี้ ชื่อของ ของใครนะนี่ชื่อของพี่
ของพี่มนต์
เก็บไว้ก่อนเนาะแม่ถิน
มนต์เนาะ อันนี้ก็
ของพี่มนต์
อันนี้คือตัวนี้
พี่มนต์ก็ไป
มาค่ะย่าหนิง
ถุงทองกับออมเงินค่ะ
แต่งตัวรำนะครับ
ถุงทองกับออมเงิน
เอาเงิน
โย่ได้อีกหนึ่งอัน
ถึงครับ
ตามมาให้ค่อยหน่อยคุณย่า
เปาๆไม่เอาไม่แกล้งไม่แกล้ง
อะไร
ตามไอ้นี่
ไม้เหรอโอเค
ค่ะ
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม เอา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 
เออเออ เออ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 
ข้าวขนาดได้หน่อย
ดมแล้วดมแล้วไม่ฉี่แล้วไม่ฉี่แล้ว อุ้ยไม่เอาไม่ไปไม่ไปทางนู้น ไม่เอา ไปยกขาเลย
แรงเถอะเด้อ
เออแรงเท่าไหร่ว้ายมาเร็ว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 
แห้งเลยเด้อ เอาคนน่ะ
เอาเอาหยอกกันแล้วทีนี้เออ
เราเป่าคนพยานะ เอาขี้ยานนี่
เออบอกกี่ยัง
ข่าวพอจะดินน้ำผลพัด
ข้าจะห้องขานเปล่าๆ
ไปแล้วไปแล้ว
มามากลับมาแล้วกลับมาอยู่ที่เดิม กลับมาอยู่ที่เดิม
เปล่า
นะกลับมาอยู่ที่เดิมแล้ว ไม่เอาไม่เล่นแล้วปะมาอยู่ที่เดิม ว้าย ไล่ปวดไล่ปวด
เออ เออเออเออเอ
โอ้ยโอ้ย
คุณโก้เหรอไปถ่ายคลิปกันไป ไปแป๊บ
ไล่กวดไล่กวด อ่า
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเชื่อมไป
ไปเลยค่ะ ยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวของเขา
ขึ้นอะไร ขึ้นโครงใคร
โอ้แรงเยอะมากเลยนะเนี่ย
บันแอน อ๋อ ไปเลย
แรงเยอะมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาทีหลัง
มาเปล่าลูกไปอีกที
เอาเพิ่มมันหอดสิบคลิปไหมนะเหรอ
เอา
นะถึงจะฮอนเนาะ
อืมเสร็จเสร็จอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะเพราะว่า
โอ้เร็วมากเลย
ถ้าเราเย็บลูกมันไว้แล้วแป๊บเดียวนะคะเข้าเข้าไว้เข้าไว้เข้าไว้นะ
เนาะ
รถดอกไม้น่ะ
คะ
พอแล้วมัน
เร็ว
นี่
ฮอน
มากเลยเร็วมากเลย
มาแล้วพอแล้ว
เพราะว่าย่าหนิง
เร็วนะ
เด็บแล้วก็เลิกก็
พอแล้ว
นี่ไง
ถือไปนี่
ใช่
มันไม่มีดอกไม
อืมยังไม่ได้มีเน็ตค่ะ
้
อ๋อ หมดแล้วเนาะ
ดอกไม้หมดแล้ว
ถ่ายลูกๆของ
รอพรุ่งนี้คุณหลาจึงเอาไป
พี่ม่อนครับ
สวยสวย
แต่ทางเพราะว่าทางนู้นก็เต็มอยู่
เอาย่าหนิงทำมาอีกนะคะ เพราะว่ายังอีกนะคะนี่
จ้า
อันนี้ไม่ยกไปบอกยกไปเลย
เปิดมีแล้วล่ะ
เดี๋ยวค่อยจะเข้า
มันมีที่ไว้ไหมล่ะ
มีเยอะแยะ
แต่ยังไงก็
โอเคถ้าเสร็จแล้วเอาไปเลยถ้ามี
ยังไม่สู้เปล่าๆ
นับแนนมีจักอัน
เดี๋ยวจะเข้าลูกอีกนะคะ เอฟ ซี นะคะ
ก็เอาไปจักอันก็นับไปได้ไหมเด้อ
ว่าเริ่มเป็นญาติไหม โอเคนะครับคลิปนี้
เดี๋ยวเอาไปอีกกี่อันแล้ว
ไปนับ
ดูว่ามีอะไรบ้าง
จ้าทำไปเลยนะ
ของน้องหมา
นี่นะคะ
ไปนะครับ
เดี๋ยวสาวปานก็จะยกไป
ไปเลยครับแม่พินจะเอาไปก็
อืม
อันที่ทำเสร็จเอามาให้ เอฟ ซี ดูหน่อย อ่าเนี่ย
ทำเสร็จก็นี่นะคะ
ก็มีเยอะอยู่นะเจ็ดอันในถังอ่ะ
สวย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 
แล้วก็เอาไปเมื่อเช้านี้อีก นี่ที่เราประกอบเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะให้สาวปานเอาไปไว้นะคะ โอ้ ทำไมงามจังเลยนะคะเนี่ย
เนาะ ถือขนาดเอฟ
อันที่ทำเสร็จนะคะนี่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 
ซีถือไปยังคอมเมนต์ยังชมว่าสวยเลย
เอฟ ซี บอกว่าสวยแล้วนะคะ ที่แม่แม่ทำนะคะ นี่ อ่ะสาวปานเอาไปเก็บไว้
สวยจริง
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคุณแม่ก็จะประกอบกับย่าหนิงนี่แหละนะคะ
ๆไปเอาไปอีกไหม
ไป
ถือไหม
ก็เอาไปให้
ทำก็ไม่นานนะคะ แป๊บเดียวถ้ามีคนทำลูกให้แล้ว
นี่นะคะ ก็
แล้วก็เข้าไว้แป๊บนึงนะคะนี่
ช่วยช่วยกันทำนะคะทำบายสีตอนนี้ก็เอฟซีมา
อ๋อแม่ถิน
เพราะ
ไหว้ขอ
ขอพานอีกหนึ่ง
ว่าเป็นห้า
พร
อัน
นะคะที่เราทำเป็น
เยอะนะคะ
นี่ค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ ย่าหนิงเพื่อนก็ทำแบบนี้ให้นะคะ แล้วเราก็มาเข้าแล้วมันเร็วๆนะคะ
ค่ะนี่ค่ะคลิปนี้ก็
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอขอบคุณค่ะขอจบคลิปค่ะสวัสดีนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สาวๆนะคะทำบายสีนะคะ ก็สวยงามนะคะ วันนี้ก็ เอฟ ซี มาเยอะอยู่เนาะ ทำไปเรื่อยๆนะคะทำทุกวันทุกวันนะคะ สวยๆงามๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ